ษรจีนมีความอัศจรรย์มากเลย บางครั้ง 1 ตัวอักษรจะออกเสียงแบบนี้ สื่อความหมายแบบนี้ เอาตัวนั้นมาเขียนซ้ำสอง จะออกเสียงอีกแบบหนึ่ง สื่อความหมายไปในทำนองเดียวกัน และถ้าเอาตัวเดิมมาซ้ำเขียนเป็น 3 ครั้ง ก็จะออกเสียงอีกแบบหนึ่ง แต่สื่อความหมายไปในทำนองเดียวกันอีก ยกตัวอย่างเช่น อักษร 3 ตัวนี้ คำว่า มู่ หลิน และก็เซิน เดี๋ยวหงหล่าวซือสาธิตการเขียนให้ดูครับ คำแรกออกเสียงว่า มู่ แปลว่าไม้ คำที่สอง มีมู่สองตัวเรียงกันซ้ายขวา ออกเสียงว่า หลิน แปลว่าป่า คำที่สาม มีมู่สามตัว หนึ่งตัวอยู่ข้างบน อีกสองตัวอยู่ข้างล่าง ออกเสียงว่า เซิน แปลว่าป่าผืนใหญ่ที่มีต้นไม้ขึ้นเยอะแล้วก็ทึบ
เรามาดูคำและวลีที่ประกอบด้วยอักษร 3 ตัวที่หงหล่าวซือเพิ่งเขียนให้ดูเมื่อกี้ค่ะ เริ่มจากคำว่า 木 เช่น ต้นไม้ค่ะ 树木 คำที่ประกอบด้วยคำว่า 林 ค่ะ เช่น ป่าสน 松林 rainforest 雨林 วลีที่ประกอบด้วย 森 เช่น สัตว์ที่อยู่ในป่า 森林里的动物 ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ภาษาจีนดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดบวกกดหัวใจทางด้านขวาไว้ด้วยนะคะ